ปาเจราจริยา โหนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในกาลปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์
ชอบอาจารย์ที่สอนแล้วมีคำถามอยู่ตลอดเวลา ทำหื้อเฮาฝึกสมองแล้วก็โฟกัสในก๋านเรียนเจ้า
ปาชอบอาจารย์ที่สอนแล้วใจดี ไม่เครียด พูดคุยเป็นกันเองค่ะ
เวลาที่เจออาจารย์ที่มาจากคณะเดียวกันก็อยากจะให้อาจารย์ยิ้มให้หนูบ้างค่ะ เผื่อในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสได้มาเจอกันในการเรียนการสอนค่ะ จะได้รู้สึกเป็นกันเองมากขึ้น
ถ้าไปเจออาจารย์ข้างนอกนะคะ หนูก็อยากให้อาจารย์ปฏิบัติกับหนูเหมือนคนคนหนึ่งค่ะ ที่ไม่มากไปหรือน้อยไป เหมือนที่มนุษย์ปฏิบัติต่อกันนะคะ แค่นั้นพอค่ะ
เวลานอกห้องเรียน ผมชอบอาจารย์ที่ไม่หยิ่ง เป็นกันเอง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิติพรกาชุ่มนะคะ ชื่อเล่นชื่อโดนัท มาจากคณะนิติศาสตร์ เป็นคนจังหวัดภูเก็ตค่ะ ต้องเป็นอาจารย์ที่มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ค่ะนำมาปรับเป็นรูปแบบของการเรียนให้ผู้เรียนเนี่ยไม่น่าเบื่อ เวลาที่เจออาจารย์ที่มาจากคณะเดียวกันก็อยากจะให้อาจารย์ยิ้มให้หนูบ้างค่ะ เผื่อในอนาคตเนี่ยเราจะได้ อาจจะมีโอกาสได้มาเจอกันในการเรียนการสอนค่ะ จะได้รู้สึกเป็นกันเองมากขึ้น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชื่อฟ้านะคะ อยู่สาขาคอมธุรกิจค่ะ อยู่คณะเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะ ฟ้าชอบอาจารย์ที่สอนแล้วใจดี ไม่เครียด พูดคุยเป็นกันเองค่ะ สำหรับเวลาที่หนูเจออาจารย์ข้างนอกนะคะ หรือว่าตามสถานที่ต่างๆ หนูก็ชอบอาจารย์ที่จำนักศึกษาได้ แล้วก็พูดคุยกับหนูเป็นกันเอง
สวัสดีเจ้า น้องโมเดลนะเจ้า มาจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาการพยาบาลสัตว์เจ้า ชอบอาจารย์ที่สอนแล้วมีคำถามอยู่ตลอดเวลาทำให้เราฝึกสมองแล้วก็โฟกัสในการเรียนเจ้า น้องคิดว่าอาจารย์ในราชภัฏเจียงไฮ้ก็คงจะเป็นจังอี้กันทุกคนนะเจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อเบสนะคะนฤเบศสาเชตมาจากคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ สาขาการเมืองการปกครองค่ะ สำหรับสไตล์อาจารย์ที่หนูชอบนะคะ คืออาจารย์ที่ไม่เคร่งระเบียบการสอนค่ะ เพราะว่าเด็กเจนนี้มีความแตกต่างจากเจนอื่นๆค่ะ ถ้าไปเจออาจารย์ข้างนอกนะคะ หนูก็อยากให้อาจารย์ปฏิบัติกับหนูเหมือนคนคนหนึ่งค่ะ ที่ไม่มากไปหรือน้อยไปเหมือนที่มนุษย์ ปฏิบัติต่อกันนะคะแค่นั้นพอค่ะ
สวัสดีครับผมพรนะครับเฉลิมชัยจีนาราชครับมาจากวิทยาการจัดการโลจิสติกส์ครับผม ครับสำหรับผมนะครับก็ชอบอาจารย์ที่สอนสนุกนะครับมีการให้ความรู้นักศึกษาแบบไม่กักนะครับแล้วก็มีการให้ทำกิจกรรมในห้องเรียนนะครับให้นักศึกษามีส่วนร่วมครับ ในปัจจุบันผมมองว่าคน Gen Z อาจโดนคน Gen อื่นมองว่าไม่อดทนนะครับแต่ผมก็อยากให้อาจารย์นะครับได้เปิดใจเรียนรู้นะครับว่าเด็ก Gen Z ทุกคนนะครับไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่คิดนะครับ
สวัสดีครับผมฮานิฟ อัธวิเศษลีลักษณ์จากคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ ผมเรียนรัฐศาสตร์เป็นวิชาที่ค่อนข้างตึงเครียด ผมเลยชอบเรียนกับอาจารย์ที่มีมุกสนุกสนานเฮฮา เวลานอกห้องเรียนผมชอบอาจารย์ที่ไม่หยิ่งเป็นกันเอง อย่างเช่นวันนั้นผมได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปในเมือง แล้วอาจารย์คนหนึ่งได้ทักมาถามผมว่ารีบไปไหน ผมไม่เคยเจออาจารย์แบบนี้มาก่อน นี่แหละครับอาจารย์ที่ผมชอบ